โอ้ยกต
แมคโครกำลังัขี่
ก โอ้ยกตักได้สูงมาก
ดิน
ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟครับวันนี้เราจะมารีวิวรถแมคโครกันครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ รถแมคโคร
เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
เฮ้ย
แกะไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าพี่ช่วยแกะ
เฮ้ย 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 โอ้ my god
อ่าดึง แล้ว ก็ลง ออกมา นี่
แผนที่ เจอแผนที่ด้วย
ก็จะเป็นแบบนี้ นี่แมคโครคันใหญ่มากตักได้ด้วย อันนี้ขึ้นลงได้ แล้วนี่หมุนขึ้นได้ ก็จะมีสามแบบนะครับ นี่มีแบบนี้
ดู
สามแบบ
มีสามแบบรถอะไรมั้งครับ
รถแมคโครรถตัก
ดูภาพก่อน
อ๋อนี่อะไรวิธีการเล่นนี่
ใช่
โอ้นี่ รอด้วย นี่วิธีการเล่น
ลบแบบ
นี่ อันนี้ก็หมุนได้ ที่มากๆเลย ล้อใหญ่ด้วย
หมุนโชว์
โอ้ ยกตักแล้วก็ลงตัก ขอขึ้นไปได้ไหม อ้าวทำไมล่ะ
มากเลย
กะทิ อาตาเชฟ ขี่ขับจุดกรอ
อืมอืม
โอ้
อืมแมคโครกำลังขี่
โอ้โหยกล้อเลย โอ้ ยกต
แมคโครกำลังัขี่
ก โอ้ยกตักได้สูงมาก
ดิน ยก
ไหนเชฟไปเล่นโชว์หน่อยครับ
ก็งอ
เดี๋ยวให้เชฟไปเล่นโชว์ทางนู้นครับ
ตัก
อืม
มีเครื่องยนต์ตรงนี้ด้วย
อืม
มีที่ขับข้างในด้วย
เดี๋ยว เจ้าขามือไว้ใต้รถ หมุนสองล้อเลย
อืมตักเทปตัก
โอ้โห ไม่ได้ ตัดตุ้ม น้ำน้ำน้ำหิวขนม
โอ้ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ล่างนี้ผมนี้ครับ ชมคลิปใหม่ได้ในเวลาสองทุ่มนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฉันก็บ๊ายบาย โอ้ยฉันก็บ๊ายบาย
อืม